นะครับทุกๆท่านครับ วันนี้ที่นี่นายูงนะครับอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ วันนี้นะครับอยากจะให้ดูนะครับ รอบๆป่าซะก่อนนะครับ ป่ายางของเรา ดูความเขียวนะครับ เห็นไหมครับ ใบยาง เต็มเร็วมากแก่เร็วมากนะครับ หลายๆพื้นที่ยังไม่แก่เลย เห็นไหมครับ แต่เรานะครับเรากรีดผ่าแล้งกันทุกปีนะครับห้าปีแล้วที่กรีดผ่าแล้งมานะครับ แล้วต้นยางถามว่าโทรมหรือเปล่านะครับ ก็สภาพก็อยู่ที่ทุกๆแห่งเห็นนี้แหละครับ แล้วก็เรานะครับทำไมป่าเราอะถึงมันได้เขียวเร็วขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเราใช้ตัว ผลิตภัณฑ์ของอะมิโนพลัสนะครับ ซึ่งผมเป็นเจ้าของแบรนด์เองนะครับ ผมเป็นผู้ดูแลการผลิตทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ มันเขียวนะครับ เพราะว่าของเราเนี่ยนะครับเขาจะมีตัวที่ช่วยเพิ่มคลอโรฟิลล์ นะครับทำให้ใบเนี่ยเขียวมันวาว เขียวดำเขียวเข้มใบใหญ่ขึ้นนะครับ นี่คือสิ่งที่ได้จากตัวของอะมิโนพลัสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำยางเปอร์เซ็นต์น้ำยางที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ขยายท่อน้ำยางให้กว้างขึ้นนะครับ แล้วเราเข้ามาดูหน้ายางใกล้ๆนะครับ ว่าวิธีการที่เราจะใช้อะมิโนพลัสแบบทาเนี่ยนะครับ เราจะใช้ยังไงดูใกล้ๆครับ นี่เห็นไหมมันเป็นหน้ายางที่ผมทานะครับ ช่วงก่อนหน้านี้ทาประมาณนี้นะครับ ช่วงข้างล่างเนี่ยหน้ายางเขาได้เขียวขึ้นแล้ว เห็นไหมครับเขาสร้างได้เร็วมากนะครับ เห็นไหมที่เขียวๆเนี่ยนะครับ มันเป็นเนื้อยางเนื้อของอ่าหน้ายางนะครับ แล้วเราขยายท่อน้ำยางให้มันกว้างขึ้น มันจะนูนนูนขึ้นมานะครับ นี่คือสิ่งที่ มันจะตอบโจทย์ใน ช่วงนี้นะครับ เพราะว่าหลายๆท่านนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าหน้ายางแห้ง มันจะไม่แห้งได้ยังไงครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับมันเป็นหน้าแล้ง มันก็เลยทำให้บรรยากาศความชื้นในอากาศเนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับ มันมีแต่จะโดนแดดแผดเผานะครับ ยิ่งไม่มีใบยางที่มันเขียวๆแบบนี้นะครับ มันก็จะยิ่งทำให้แดดมันเผาที่หน้ายางทำให้หน้ายางเราแห้ง แล้วเราก็ กรีดไม่ได้น้ำยางไม่มีเท่าน้ำยางแคบนะครับ ไปไปมามาก็หยุดนะครับ ไม่ไม่กรีดต่อไม่มีการกรีดผ่าแล้งแต่นะครับหลายๆท่านที่เป็นลูกค้านะครับเขาใช้ตัวอะมิโนพลัสนะครับเข้าไปแก้ปัญหานี้ นะครับ ของเรามีแบบพ่นแล้วก็แบบทา นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงแบบทานะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาจะช่วยในการขยายท่อน้ำยางให้หน้ายางฟูขึ้น นะครับ หน้านิ่มกรีดง่ายแล้วก็ได้น้ำยางเพิ่มรวมทั้งคุณภาพของน้ำยางด้วยนะครับ มีความเข้มข้นที่มากขึ้น แล้วได้ใบนะครับ สร้างใบได้เร็วมากนะครับ หลายๆท่านบอกว่าเดี๋ยวยางก็โทรมนะครับ พูดมาอย่างเงี้ยสี่ปีห้าปีแล้ว ยางผมก็ยังสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูวิธีการทาได้เลยครับ มันง่ายมากๆนะครับ เราก็จะทาแบบขวดนะครับ ใส่ ภาชนะหรือผลิตภัณฑ์ของเพื่อนๆนะครับ แล้วเราก็จะทาป้ายๆแบบนี้นะครับ เวลาที่ทานะครับผลิตภัณฑ์ของอะมิโนพลัสเนี่ยเขาจะเป็นน้ำไม่ใช่เจลนะครับเพราะว่าของเราเป็นสารสกัดนะครับแล้วเราก็กดด้านข้างออกเห็นไหมครับ มันจะทำให้เราประหยัดนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยทาได้แค่สี่ร้อยต้นเองนะครับแต่จริงๆแล้วมันได้ประมาณ ห้าร้อย หกร้อย ต้น เนี่ยเราก็กดออกแบบนี้นะครับให้น้ำเขาไหลออกนะครับเมื่อแปลงนะครับมีแค่ความชุ่มชื้นเราก็สามารถทาได้เลย เนี่ยครับทาไปกลับแค่นี้เองนะครับลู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 บเล่นๆแบบนี้ นะครับเห็นไหมครับเสร็จแล้ว นะครับแล้ว มันจะช่วยอะไรมันก็จะทำให้วันต่อมานะครับหน้าเขาจะนิ่มขึ้นเพราะว่าเขาได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน นะครับแล้วของเรานี่ครับที่มันพิเศษกว่านั้นนะครับของเรามีธาตุหลักนะครับก็คือ เอ็น พี เค ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมรวมอยู่ในนี้ นะครับ มันจะทำให้เรานะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเยอะนะครับมันจะช่วยให้เราประหยัดในเรื่องของปุ๋ยมันเหมาะมากที่สุดนะครับกับคนที่ใส่ปุ๋ยน้อยนะครับใส่ปุ๋ยน้อยไม่ค่อยได้ใส่แบบนี้นะครับแล้วราคายางกำลังพุ่งขึ้นแบบนี้ นะครับแล้วเพื่อนๆจะเอาอะไรไปแก้ไขนะครับผมอยากแนะนำเลยนะครับอะมิโนพลัสผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้มาอย่างต่อเนื่องถึง สี่ห้า ปี นะครับมันสามารถที่ตอบโจทย์แล้วก็สามารถที่เราจะสร้างน้ำยางในหน้าแล้ง นะครับกรีดยางยังไงในหน้าแล้งไม่ให้โทรมนั่นคือการใช้ผลิตภัณฑ์ของอะมิโนพลัสนะครับราคาเพิ่มขึ้นแบบนี้นะครับแต่น้ำยางไม่มีมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราสามารถที่จะนำผลิตภัณฑ์ของอะมิโนพลัสเข้ามาช่วยบำรุงฟื้นฟูและเพิ่มน้ำยางให้สามารถที่กรีดผ่าแล้งได้ทุกๆปี นะครับนั่นคือสิ่งที่จะตอบโจทย์ให้กับทุกๆท่าน นะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับฝากไว้แค่นี้ครับอะมิโนพลัสครับผม